มีแต่นางงามมีแต่นางงามแหละเขาห้อง
คือ เพลงเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
มีแต่นางงามมีแต่นางงามแหละเขาถือห้องจะไปห้องอีก คนบางคน เสียงพวกผม มันมีมูลค่าครับจะร้อง มากมายไม่ได้ ถือว่ารู้ใจกัน เอาเนรัตถือว่ารู้ใจกัน เปรียบเธอเป็นดังน้ำหยด
เฮ้ย
หวานซึ้ง เหมือนน้ำผึ้งเดือนห้า
เขาร้องแบบนี้เหรอ เนี่ยทำไมร้องเป็น
หัวตัวเอง
ผมร้องไม่เป็นเลยนะ แต่น่าจะเป็นเพลงเดียวที่เอาใจวัยรุ่นยุค 60 ได้มากที่สุดครับ
ยุคอะไรนะ
60
ไม่ ยุคตั้งแต่รุ่นพ่อพวกเรายังเล็กๆอยู่เลยนะ หยุดหยุดคุณรู้แล้วเพลงอะไร เมื่อกี้กูยัง
กำลังจำ intro ขึ้นมาแล้วเนี่ย
คิด ไม่ มันฟัง intro ไม่ชัดเมื่อกี้
เอ๊ะ
พี่โอมบอกให้เล่นเมื่อกี้
ใครนำวะ
ดูตอนท่อนผมร้องหรือเปล่าผมร้องยังไง
นา ทำนา
โอ้ยโอ้ยมันมักนอกครับ
แต่แบบ เราต้องไปวางเอฟซีเหลือตนเขาอย่าไปวางเขาจะไปวางเขา จะไปวางไม่เป็นยังไม่เป็นยังดอกไม่เป็นยังดอก
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อย่าตีผมรู้ว่าคุณจะอารมณ์เสียแต่เขา
อีกสักแป๊บอีกสักแป๊บอีกสักแป๊บ
อย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาอย่าไปตบเขา
อีกสักแป๊บโดนแน่นอนโดนแน่นอน
อย่า
ยัง
ไปทำเขา
ไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีก ในนามที่ผมเป็นตัวแทนพี่ๆทางสวนภาคกลางครับท่อนฮุกที่ร้องว่า ก็ได้แต่หวัง ว่าความเจ็บที่อังอุกอังอุกนี่แปลว่าอะไรครับ อุกอัง ก็ได้แต่หวังว่าความเจ็บ
อังอุกอังอุกถึงแล้ว
ที่อังอุกอยู่ในใจ
อังอุก
อุก
แต่ถ้าจริงๆมันจะเป็นอุกอังแต่ถ้ามาแปลเป็นภาษาไทยมันจะเป็นแบบว่าร้อนรนน่ะ ที่มันคลั่งอยู่ในใจของเราอ่ะมันร้อนรนมาก
ก็ได้แต่หวัง ว่าร้อนรนอยู่
ก็ได้แต่หวังว่าความเจ็บที่มัน
โอ้ยเอ๋ยไม่แล้วมาอีกแล้ว
ถือใจเพลงจะเพลงไหนครับ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่เหรอพี่
อะไรนะพี่
เมื่อกี้ถูกใจเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ แล้วก็เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง ถึกใจหลาย
พี่ใหม่ร้องเลยร้องกับผมเลย
เต้นเป็นอยากร้อง
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ เอาเนี่ย น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือซื้อข้าวสาร บ้านของพี่อยู่ที่ขอนแก่น
โอเคหยุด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 
ซึ่งเตืออยู่ ร้องได้ไหม อยู่เฮ้ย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 
โอ๊ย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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่นางแม่นางอย่าใจเย็นใจเย็นแม่นางแม่นางอย่าโกหกอย่าหัวร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกจักบาทเนี่ย
มึงเคลียร์กับพี่ใหม่ก่อนตอนเนี้ย
อ่ะพี่ใหม่ครับ อ่ะ จัดให้ไปแล้วครับหนึ่งผลงานเพลงเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่ คือผมต้องบอกพี่ใหม่ก่อนนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้ไปเขาจะต้องเก็บลุกจังหน่อยครับเขาทำแบบนี้ไม่ได้ผมขอ 2,000 เดี๋ยวผมทำแทนไปเลยผมขอ 2,000 เดี๋ยวผมทำแทนไปเลย
พี่เมื่อกี้1,000มันก็ไปแล้วนะพี่
ไม่ใช่ไม่จะพูดอย่างนั้น
ฮะ
ผมเป็นห่วงผมไม่อยากให้ภาพลักษณ์ออกไปดีเลย ผมสามารถเดาได้ทั้งคืนเลยพี่
เดี๋ยว
ผม เดาได้ทั้งคืน เดาง่ายเดานานต้องการให้เดาเอาไปเลย ฮะ เอาตรงนี้
โอ้ยเจ้านี่มันแอกปันอีหลีเจ้านี่มันแอกปันอีหลี
เอามือกันแล้ว เอามือกันแล้ว
เดี๋ยว น้องตี
ไปบอกเขาแล้วก่อน เราก่อน ไปยืนนิ่งๆ
วันนี้พี่ไม่พูดอะไรนะเมื่อกี้
ไปยืนนิ่งๆไปยืนนิ่งๆสวยๆอ่ะผมถามพี่จริงผมถามพี่จริง พี่ว่าปลายมันสวยไหมพี่ว่าปลายมันสวยไหม เอ้ยอยากภูมิใจอยากให้พี่เขาพูดเอง
ผมภูมิใจเห็นผมควักในออกไหมเมื่อกี้
เฮ้ยไม่ต้องไปอารมณ์เสียใส่พี่เขาไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวผมดูแลไม่ต้องไปเลย ปลายเอาพี่พูดจริงปลายมันสวยไหมปลายมันสวยไหม พี่ว่าปลายมันสวยตรงไหนอ่ะ
พี่เห็นลูกนักแข่งผมหรือยังครับ
มีชุดรับแขกด้วยเหรอ
นักแข่งครับ
อ๋อรับ
เฮ้ยไอ้นี่มันมั่วสุมบ่อยแล้วเนี่ยมันมั่วสุมบ่อยแล้วเนี่ย
โอ้โห ครับพี่ ครับอ่ะ เดี๋ยวพี่ต้องถามในนี้ก่อนแต่พวกผมต้องกลั่นกรองก่อนจะออกไหม ครับ ครับ
โอ้
ไปบอกพี่เขาดิ
ไปเดี๋ยวเพื่อนคนไหนครับไปเรียกเพื่อนคนนั้นมาพูดได้ไหมครับ
ไป ใช่คนที่มาวันนั้นไหมพี่ใช่คนที่มาวันนั้นปะ ไม่ใช่ถามไม่ใช่คนที่มาวันนั้นไหม
อ๋อ
ไม่ใช่เหรอ โอ้ย ตอบมาตกคำถามเว้ย
ใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งโมโหพี่เขาครับ
เอา ขอโทษ
โอเคครับ เอาเถอะ
เคลียร์กับพี่ใหม่ก่อน อ่ะงั้นเราเต้นสองคนดีกว่า
เออใช่
อ่ะ โอ้ยกูเมื่อยเนาะ
หันหน้าออกไปหน้าเวทีไงครับพี่ทุกคนจะได้เห็นเราไง เอา
ให้เดายังไงฮะพี่ต้องการแบบ
ถ้าเด้าคนเดียวหันหน้าทางนี้ถ้าเด้าสองคนหันหน้าหากัน
ช้อยแก่สิ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม ไม่ต้องเลือกอะไรได้หรือเปล่า
เอาเลย
เอาไปกี่เรื่องเอาไง เลือก
อันนั้นในกรณีของนุกเฉยๆใช่ไหมครับ
ไม่ทั้งสองคนนั่นแหละแกจะถามเราหน่อย โอ้ยเดาว่าเถอะ
พี่เดาออกไปข้างหน้าได้ไหม
ก็ไม่ต้องเดาให้มันถือ เดาห่างๆไหม
ไหน
เอามึงลองเดาเนี่ยเอาเดาหันหน้ามานี่
โอ้ย
หันหน้ามานี่ เร็วๆที่เบรกเกิดขึ้นตั้งจนดับไปกูจะได้ไม่ได้ร้องเนี่ย เดาดิ
เอาฮึบ
น่ะมันไม่ถูกแล้ว
อ่ะโอเค
มึงไม่หันหน้ามามึงหันหน้ามาดีๆเดาดู
อ่ะ
เดาอ่ะ หันหน้ามานี่อ่ะ
โอ้ตึ๊ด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 
โอ้ยดนตรีกูเดาไหม โอ้ยเห็นไหมไม่ถูก เดี๋ยวหยุดก่อน มึงแปลเงินมาก่อนแปล
เอาเลย ขอบคุณคร
มา 2,000 เลย
ั บอยู่ดีมีแฮงเด้อเอาโอเค
มา 2,000 เลย
mission complete
หากล้วยวะ
เอ้ยบอมีกระเป๋าด้วยเฮ้ยเห็นวันนี้กระเป๋าหลายนึงเนี่ย
อ่ะ
โอเคขอบคุณพี่นะครับที่มาร่วมสนุกกันครับไปต่อไปหนึ่งผลงานเพลงจากนุกธนดลครับที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลออกไปฮะ
มึงจะไปโกงเขา เอาเงินมาเลยเหรอ เอางี้เอามา1,000เดี๋ยวกูเสียสละก็ได้มา
มึงกินเต็มนะช่วงนี้มึงกินเต็มนะ
มึงก็รู้เนี่ยว่ากูซื้อรถใหม่กูต้องส่งงวดบ้านงวดรถ
พี่จอยเยาวราช
โอ้ย
โอ้ย ขอบคุณครับสำหรับเบียร์ครับ คือเคยเห็นคนอยากกินเบียร์จนไม่อยากกินเบียร์ปะ มันมีอยู่จริงๆนะคนแบบนั้นน่ะ
จริงๆเหรอ
แบบผมไม่อยากกินเบียร์แล้วตอนนี้แบบ
พูดดีๆ
อันนี้พูดจริง พูดออกมาจากใจว่าผมเห็นเบียร์แล้วผมไม่อยากกินเบียร์เลยครับ
เอามา
โอ้ยจะท่านได้อีกอย่าง ขีดเส้นไว้
เดาแม่ จะหันหลังมาทำไมล่ะ
เอากูยืนเฉยๆไหม
จะบ้าจะหันหลังมาจะหันหลังมาหันหน้ามา
กลางเขตเอานี่
เขตตรงไหนเอา
เขตตรงนี้เขตตรงนี้ เออขีดไว้มา มา เอา เฮ้ยน้อง
พอ จำได้แล้ว
เขียนมึงต้องพูด
รอบก่อนไม่เกินนะครับ
พี่แม่ กูคิดมึงนี่ไหม โอ้ย
พูดได้เกิน
เนี่ยเขียนพูดมึงนี่ไหม
เกินปะเนี่ย
เออ
โอ้ยเกินแค่ปลายรองเท้าก็ให้โอกาสกูแน่นี้
เอาเถอะ ตัดเพลงไปเลยพี่สองเพลงอ่ะ
อย่าทำอย่างนั้น อารมณ์กูกำลังจะเข้าเพลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วดูเรามาเล่นเขาเนี่ย
ใช่ครับ